เอาละครับ กลับเข้าสู่การแข่งขันกันต่อนะฮะ
ครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเหลือผู้แข่งขันคนสุดท้ายแล้วครับผมเขาผู้นี้มีคะแนนสะสมกลางสัปดาห์มาเป็นอันดับที่1ครับวันนี้เขาจะมากับเพลงช้าๆเจ็บๆเพลงนี้ตูมตามหมายเลขหนึ่งกับเพลงแผลในใจ
ครับ
วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน ทุ่มลงไป ต้องทุ่มลงไปเท่าไหร่ เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ จะเสียอะไร จะเสียเท่าไหรฉันพร้อมจะทำ แต่ความเป็นจริงที่เธอให้มาก็คือภาพเธอเดินจากไป ทิ้งกันไป มีแผลในใจให้จำ ได้แต่รอยแผลลึกในใจ ที่เธอนั้นเป็นคนทำ กับภาพทรงจำที่ย้ำกระหน่ำซ้ำๆรอยแผล นี้หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและไว้ใจ น่าขอบใจ ที่เธอให้บทเรียนนี้ นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวังดี หรือว่าเป็นวิธีที่เธอคุ้นเคย หรือว่าเป็นวิธีที่เธอ คุ้นเคย
หมายเลขหนึ่งนะครับตูมตามกับแผลในใจนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับอ่ะตูมตามขยับมานิดนึง พี่เพชรครับเป็นไงบ้างครับตูมตามวันนี้
ตูมตามนะครับท่อนสำคัญเพลงนี้เนี่ยนะครับสำหรับพี่นะพี่มีความรู้สึกว่าไอ้นี่หรือคือการตอบแทนเนี่ยเป็นประโยคที่เราต่อว่าเขา นะครับตรงนี้ใส่เลยนะครับน่าเสียดายมันมีให้ใส่3ครั้งนะครับครั้งที่2เพี้ยนสูง แบบจนโอ้ยตายเฮ้ยทำไมแต่ว่าครั้งที่3กลับตัวได้ดีนะครับสิ่งที่ ตูมตามทำวันนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ มีการพัฒนาในด้านการร้องดีขึ้นนะครับแต่ว่าบางช่วงมันจะดูเรียบไปนิดนึง จะพูดได้แต่ว่าสงสารบรรดาผู้หญิงนะครับเพราะว่าไม่รู้ต้องทุ่มลงไปเท่าไหร่ถึงจะโหวต จนสาแก่ใจของตัวฉันเองผมรู้จักอยู่คนหนึ่งครับหลายหมื่นแล้วครับ
เอาละครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
พี่ม้าครับพี่ม้า
ไม่ใช่แม่ผมเอง จะทำให้หลงรักกันไปถึงไหนฮะ แค่นี้ยังไม่พออีกเหรอเอาไปจนหมดใจแล้ว โอ้คุณชายคะ คุณชายพจน์ละพจน์แบบว่าหลงรักต้องขอบอกเลยนะว่าคุณนี่นะ ดูแล้ว มันรื่นรมดูแล้วมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวบอกไม่ถูกดูแล้วมันเหมาะสมมากๆเลยที่จะต้องเป็นเดอะสตาร์ ดูแล้วมันเอาไปเลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
พี่โจ้ครับ
ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันเดอะสตาร์สิ่งหนึ่งที่เรา ค้นคว้ากันมากที่สุดก็คือ charisma หรือเสน่ห์บนเวทีนะครับยิ่งกว่าเสียงร้องด้วยซ้ำไปบางครั้งเราดูตรงนี้ประชาชนชอบตรงนี้คุณมีตรงนั้นนะครับคุณมีเสน่ห์บนเวทีคุณมีพัฒนาการร้องที่ดีคุณฝึกฝนได้คุณก้าวหน้าและคุณมีพัฒนาที่ดีมากๆพี่คิดว่าวันนี้คุณร้องเพลงได้ดีแล้วก็คิดว่าขึ้นไปยืนชิงรอบนั้นรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับคุณได้เข้าแน่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห อ่ะพี่เจ๊แหม่มจะว่าอย่างไร
เจ๊แหม่มครับ
น้องหล่อไม่บรรยะมันยังเลยลูก โอ้ยตายแล้วถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งนะหน้าตาแบบนี้มาร้องนะอยากจะไปแบบว่าเช็ดแผลใจให้หายเร็วที่สุดอย่างนี้นะครับ คือไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่าร้องแล้วฟังแล้วรู้สึกน่าสงสารคือเห็นใจสำหรับคนที่กำลังอยู่ใน feel นี้แต่สิ่งหนึ่งที่เตรียมแล้วก็ตั้งใจอยากจะมาบอกน้องตูมตามในวันนี้นะครับเป็นคำพูดเดียวเลยที่พี่เจ๊แหม่มเตรียมมาให้เต็มๆเลย น่ารักอะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้
แม่
ครับ
วันนี้เจ๊แหม่มมาหาคู่เนาะ เอาล่ะครับผมมาฟังร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างครับเป็นยังไงครับตูมตามในวันนี้ครับ
โอ้วันนี้ตูมตามแบบสุดยอดมากๆเลยครับ แบบเพลินไปตลอดเพลงเลย วันนี้จะบอกว่าจะเสียใจมากๆเลย ถ้าวันนี้ไม่ได้มาดูตูมตามที่นี่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ นั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบตูมตามนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข1แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข1หลังจากนั้นกดโทรออกตูมตามหมายเลข1ขอบคุณตูมตามมากคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
อย่าลืมนะฮะสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะฮะ1 บาทจากทุกคะแนนโหวตนะครับเราจะสมทบทุนนะครับเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถบริจาคเพิ่มเติมได้นะครับเรามีบัญชีเปิดไว้โดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งก็จะขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ที่2นะฮะกับโจทย์เพลงดังย้อนยุคนะคุณแฟรงค์
ครับผมและตอนนี้นะครับผมขอพยาน2คนเดี๋ยวจะให้ไปเป็นพยานในการนับคะแนนนะครับผมเชิญครับใครบ้างครับ2คนหนึ่งครับเชิญครับอีกคนครับเชิญครับเชิญครับเชิญทางด้านโต๊ะนับคะแนนเลยนะครับ
ครับผม เอาละครับ
เอาละครับร้อยเสียงในห้องส่งครับคุณมีเพียง1คะแนนที่จะมอบให้เพียงแค่1คนเท่านั้นนะครับลองทบทวนดีๆว่าวันนี้คุณชอบโชว์ของใครมากที่สุดนะครับไล่เรียงกันมาตั้งแต่กวางซีวีแอมนทแอปเปิลเนสและปิดท้ายด้วยตูมตาม เอาล่ะผมเชื่อว่า
มีเวลาให้คิด
มีเวลาให้คิดตอนนี้หนักใจกันมากเลยทีเดียว
เนอะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญร้อยเสียงในห้องส่งครับ
เชิญลงคะแนนนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอรวบรวมคะแนนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศกันในวันนี้ด้วยนะครับยังไงตอนนี้พักสักครู่หนึ่งติดตามกันต่อในช่วงหน้ากับ
ครับผม ครับผม
The Star ค้นฟ้า
คว้าดาว